อะไรอะพี่
เป็นแบบเขาเรียกว่าอายแชโดว์
<laughs> อันนี้คืออะไร อายแชโดว์แบบ glitter
อืม
เป็นแท่ง
เป็นแท่ง นะคะ
คือน้องเป็นคนแบบ
เปิดเปลือกตานิดนึง
แต่งแป๊บเดียวอ่ะ
นี่
ชินมือ
ใช่
เออ
ได้นะ
อ่ะได้ไหมได้ไหมโอเค
เรา ต้องทำใต้ตาให้แบบว่ามีความ
เออ
brighten นิดนึงนะคะ
ดูเป็นแบบ Dory Eyes
Dolly Eye เออ
เออ
Dolly Eye สร้างได้ด้วยมืออิงฟ้านะคะ
เออ
มองให้เรา
อิงฟ้าทำได้ทุกอย่าง
ดูเด็ก
<laughs> โอเค สวย ตั้งเสร็จแล้วนี่
ใกล้แล้ว
<laughs> เหลือคิ้ว
นี่ว่ามีชูอะไร
เอออันนี้เป็นกล่องของโชว์นะคะ
วันนี้อิงฟ้าเพิ่งเซ็นสัญญานะคะ
อยากได้อะไรลูก
เป็นพรีเซนเตอร์โชว์นะคะ
กับโชว์คอสเมติกของน้องเนยโชติกานะคะ
ใช่ ได้มาจุๆมาก
ที่สุดนี่ไงบอกแล้วว่า
อ่ะ
อ่า
ใช้ได้นะน่าลิปนา
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ไม่ต้อง
เขาใช้ได้อันเดียว
เออใช้ไม่ได้อีกเออ
ยินดีนะคะคนเก่งใช่
เออลืม
วันนี้เพิ่งเจอกับพี่เนยครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นจนเส้นเลือดขึ้นหน้าเลย
แมว
แซว ใช่ถ่ายรูปเฉยๆนั่งเส้นเลือดขึ้นหน้า เส้นเลือดปูด รอ CF กี่บาทคะยังไม่ไลฟ์เลย
โอ้ย
เรา 19 สิงหานี่จองจริงไหมคะ
ฮะ19
มีแฟนคลับถามว่าเท่าไหร่กี่บาท
เท่าไหร่
เข้าไปดูในเพจก่อนได้เลยค่ะ
เข้าไปดูในเพจได้เลย
เข้าไปในเพจ
บอกว่า
โชว์คอสเมติกได้เลยนะค
มาจากอิงฟ้าอะไรอย่างงี้ไงแบบว่า
ใช่
ะ
ชวนพี่เนยกินต้มอึ่ง
เอ้ย
ไม่ น้องโพสใน Facebook ใช่ป่ะ แล้วอมรินทร์ทีวีป่ะ
เหรอเออเอาไปลงเลยนะ
ที่เอาไปลงอ่ะไม่ได้นี่ไม่เห็นไม่ได้
เอามาลินเอาไปลง
อมรินทร์ไปลง
ไม่รู้
<laughs> กินต้มอึ่ง
ขอบคุณนะคะขอบคุณอมรินทร์ทีวี
แต่ที่รู้ว่าเดี๋ยวอิงฟ้าจะไปสมัครเป็นแนนนี่อาคินไง
เออ
เออ
อาคินแบบหล่อมาก
ใช่
เดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปเป็นแนนนี่อาคิน
พี่เนยก็สวยอ่ะ ใครจะต้านลูกสาวเรานะเวลานี้ อ๋อ ใช่ พรีเซนเตอร์จุกๆ กราบ วันนี้พี่แวนมาเก็บเสียงใช่
กราบ
ไม่หรอก มาตามงาน <laughs>
<laughs>
เดือนหน้ามีงานอะไรบ้างคะ โอ้เยอะมาก พี่แวนอัปเดตงาน
จุกจุก
เอา1 ถึง 6กันไหมคอนเสิร์ตอิงฟ้าเอาให้รอดก่อน
<laughs>
อย่าลืมนะคะ วันที่ 3 สิงหาทุกคนมาเจอกันที่โชว์ดีซีได้นะ
วันที่ 6
มีงานหงทอง
อ๋อ
เขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์หงทองนะคะ ที่โชว์ดีซีมาเจอกันได้นะ
น้องเป็นพรีเซนเตอร์
เขาเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าหงทองเขาเป็นสปอนเซอร์มิสแกรนด์ไง
โอ้ อืม
ใช่
สวยใน10 นาที
รับจำนำอะไรนะจำนำที่ดินไหมคะโอ้ย
สวย
<laughs> เอาเงินที่ไหน
พี่
ใครมีแป้งฝุ่นไหมคะ
แป้งฝุ่นเหรอ
อุ้ยพี่ไม่ได้ติดมาด้วยอ่ะ
ไม่มีอันนี้มันเป็นแป้งมาโชว์มันรองพื้นผสม มันไม่มีแป้งฝุ่นอะ
ไม่เอาไม่มี
ดีจุงจะซื้อให้แม่แล้วพร้อมโชว์ใช่
อ๋อหนูกลัวมันเหรอ ไม่มันนะ
แป้งโชว์คือดีมาก
พ่อหนูอยากเอามาทา
พี่ถึงพี่แวนหายไปไหนมาหนึ่งจัง
กลบเหรอ
ทำเอกสารไง มีน้องๆดูแลทีมอีเวนต์หน้างานพี่ก็ต้องมานั่งเคลียร์เอกสารให้ แป้งมันไหม วันนี้อิงฟ้าพี่ฟ้ามีอะไรขายของ
คนสวยแต่งแป๊บเดียวก็สวย
ใช่
คนไม่สวยอย่างเราละแวน
ใช้แอปเอา
พยายามไปเถอะ
<laughs> ใช้แอปเอา เราใช้แอปเอาพี่ <laughs> เราใช้แอปได้
เออ
อัปเดตตารางงานหน่อยครับ
อัปเดตไปค่ะ
วันที่3งานประมาณบ่าย 2 โมงค่ะบ่าย 2 โมงตรงที่โชว์ดีซีมาเจอกันได้ที่ฮอชั้น6อ่ะขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อหวยเขาเยอะๆด้วย <laughs> ไม่ลอตเตอรี่ออนไลน์ถ้าซื้อกับหงทองเนี่ยก็ใครที่ซื้อมียอดซื้อเยอะที่สุดอย่างเงี้ย50
ของใครอ่ะ อ๋อ
top spender เนี่ยก็จะได้มาทำกิจกรรมในงานด้วยค่ะ
อ๋อ ว้าว
ใช่ หนูซื้อบัตรกลุ่มปิด จ่ายเงินทักบัตรเครดิตไป2 รอบเลยยังเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะต้องทำยังไงอุ้ยต้องติดต่อแอดมินให้ได้อ่ะหรือไม่งั้นหนูโทรเข้าเบอร์บริษัทไหมอ่ะ
มี top spender ด้วย
มันต้องติดต่อแอดมินให้ได้ค่ะเขาถึงจะไปเช็คให้ บอกคุณอิงฟ้าด้วยนะคะว่าคอนตัวเองวันที่6สิงหานะคะอย่าไปวันที่8นะเดี๋ยวไม่เจอใคร คืออะไร
ที่
<laughs> จำมันผิด
ไม่จำ
<laughs> วันที่3งานเริ่มบ่าย 2 โมงค่ะ ใช่เจอแวนเหนื่อยไหมงวดนี้ตัวไหนดีคะ
อ่า
นั่นมีไหม
นั่นไง
มีในใจไหมคะ
มีในใจไหมคะ
295ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
295ทุกคน
295
314
แม่หมออิงฟ้ามาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ 295
กับ314
314 อ่ะ
314 เออ
ท่านผู้ชมในไลฟ์
มันเป็นเลขห้องหนูเฉย
บัตรยืนหน้าคอน390ซื้อหน้างานได้ไหมคะ
อ๋อ 314กับอะไรนะ
ซื้อหน้างานได้ค่ะแต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์ก็อาจจะดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าแถวมันอาจจะเยอะหรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจเลย
2
รสชาติต้มอึ่งเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะหนูกินแล้วเหรอ
แล้ว
จริงเหรอ
มันกึ๋ยกึ๋ย
เออ กินเป็นได้เหรอ
ไม่หนูแค่ชิมแต่ว่า
ลอง
พยายาม
มันแบบ มันก็ไม่ได้อะ
แต่ว่าพี่เคยครั้งหนึ่งตอนนั้นไปงานที่ประเทศจีนแล้วโต๊ะอาหารจีนทุกคนรู้อาหารจีนใช่ไหมคะมันก็จะแบบรสชาติกลางๆค่อนข้างไปทางจืดหนูก็เลยหันไปบอกเขาว่าแบบว่า do you have some spicy something spicy เขาก็บอกโอเคเขาก็ออเดอร์มาให้พี่ก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรพอกินไปเขาก็บอกว่าอันนี้คือกบผัดเผ็ดนะ แต่ว่า
เรียบร้อยเลยได้กินกบครั้งแรกในชีวิต
ได้ กินกบครั้งแรกไม่ได้กินในเมืองไทยนะกินที่ประเทศจีนแต่อร่อย ไม่มันเผ็ดไงคะมัน
อ๋อ
หนูไม่รู้ว่ามันคือตัวหนูไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเผ็ดแล้วอร่อยแล้วก็เลยแบบว่าอ๋อถ้าเกิดเราไม่รู้มันอาจจะอร่อยก็ได้แต่เราดันรู้ก่อน
เออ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  ว่ามันคืออะไร มันเลย เขาบอกว่ามันเหมือนเนื้อไก่
หนูไม่รู้สึกอะไรเลยหนูรู้สึกแค่ว่ามันเผ็ดแล้วแบบเอออร่อยอย่างเงี้ย ใช่ ถ้าเกิดเราไม่รู้มาก่อนว่ามันคือ
เราก็กินได้ใช่ไหม
ใช่เราก็กินได้
เหมือนเพื่อนพี่หลอกพี่กินเนื้อจระเข้อะ
อืม นั่นใจ
เมื่อนะ
<laughs> เออจริงๆ
อุ้ยอันนี้อย่าไปทิ้งของพี่อิงว่ามา
แก้มขีดยิ้มเยอะๆพี่ฟ้า
อาจจะไม่แค่นี้อ่ะ
หนูบอกว่าสีสวยใช่ไหม
ใช่หนูใช้แบบ
ที่หนูชอบ
อันนี้คือสีเบอร์อะไรอะ
06ค่ะ
เออแท่งแท่งใหญ่เนาะ
06 มันมีชื่อข้างตูดปะใต้
โอ้
มี
ตูดอะ
เออสีสวย
เป็นแพ็ค
สวย
เออสีนี้สวยอันนี้ออกส้ม
อุ้ยสวยจริง
อ๋อ เออสีนี้มัน
มันอิดอิดหน่อยหน่อย
เออนี่ อ๋อ
อ่ะเราต้องไปซื้อแล้วนะทุกคน
แม่ไม่ได้ซื้อสี
แท็บหรือว่าอย่าเพิ่งเม้มปาก มันจะติดทนมาก
อืม อืม
จะไม่ติดรอยอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเวลาเราทาเราต้องเหมือนทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันแห้ง
ไวนิลไง
อ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ
นี่
เบอร์อะไรอ่ะ
อิงฟ้าใช้60นะคะอ้าวเบอร์
อ่าเออ
อ้าวเบอร์แม่
อ้าวเบอร์ ว้าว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 
ว้าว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 
say it loud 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 loud
เอ้ย เป๊ะเวอร์
ไปฝึกเต้นดีกว่า
เออไปฝึกเต้นดีกว่า
เอ้ ย
เสร็จแล้วค่ะ finish look
060
โอ้โห
เป็นแบบ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครบเลย
อ๋อ
ทุกคนสวยบอ
ค่ะวันนี้ สวยแล้ว
เป็น
สวยแล้ว
งามกว่า
สะบัด
เปลี่ยน
everyday
ผมที
เจ้า
ลุคก่อน
หนึ่งสะบัดผมทีหนึ่งก็ได้
เออ
งามกว่าเจ้า
แล้ว
งามเจ้าจริงๆอ่ะเราเติมลูกเล่นได้นะอย่างอันเนี้ยก็คือเหมือนใจนี่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
งามกระเจ้า
อุ้ย
หนูก็จะเติมแบบติ้น
อุ้ย
อ๋อ
ลงไปให้มัน
นี่ไง
อย่างเงี้ย
เอ้ยนี่ทุก
จะทำให้เรา
เทคนิค
คนนี่คือ
ดูเด็ก
เขา
เทคนิคอิงฟ้านะคะทุกคน
ทำให้เราดูเด็กขึ้น
อ
เอ้ย
ืม
สวย
นั่นแหละ
mix ไปเลย
เออ
เออเออ
เออ
เอาเสร็จแล้วดูเป็นอิงฟ้านะคะ
เรียบร้อยค่ะ finish
อิงฟ้าน่ารักม
เออ
ด้วย
ากอิงฟ้าสวยม
เฮ้ยเพราะว่าเมื่อกี้
สวยแล้ว
าก
เขาใช้สีส้มแล้วเมื่อกี้เขาใช้ติ้นสีแดง
สี
วันนี้
เออมันก็เลย
แดง
ก็คือได้ CC ครีมนะคะ
ออกมาเป็นสีนี้
แล้วก็แป้งของแบรนด์ชูมา
แป้งพับ
อื
แล้วก็แปรงด้วยนะคะ แล้วก็ลิปของ Maybelline ก็คือจบ finish look วันนี้ครับผม
ที่สุด
ที่สุด
เดี๋ยววันนี้ไปทำคลิปสอนเต้นด้วยนะ เรายังเหลือการบ้านอยู่นะยังเหลือคลิปสอนเต้นอีก
เออ มีคนรอนะ
ฝากบอกทำ Maybelline ด้วย Maybelline รออยู่นะคะ โอเค
ครบสวยครบจบทีเดียว
ชื่นใจ
กี่นาทีเมื่อกี้
ชื่นใจ จบ
12 นาทีค่ะ
ให้ประบุทำขายไหม
12 นาที
นะ
ทำขายไหม
ยำมะม่วงอะ
ไปทำในงานคอนเสิร์ต
เดี๋ยววันคอนเสิร์ตทำให้
ใช่
กินอะไรอ่ะ
ใช่
อุ้ยกล่องเขาน่ารักเนาะ
ที่ครั้งที่แล้วพี่เอ๋วิ่งมาให้ทำมาม่าไปให้
ใช่
เนี่ยพี่ประบูนะ
หนูอ่ะ
ได้ปะ
คะคนใจดี
ดีมาก
ใช่
พี่ชาย
ใช้ไม่เป็น
แต่งหน้าไวมากใช่12
กินข้าวยัง
นาที
เป็นลม
ฮะ
ต้องอะไรนะ
ไปเรียนแต่งหน้าดีกว่า
เอาก๋วยเตี๋ยวไหม
จีบดิ
แม่ต้องเอาเบอร์2มาเปลี่ยนให้น้องแม่
จีบถ้าจีบอิงฟ้าแต่จีบเลยค่ะ
มันมีขนมตรงนี้นะพี่ชัยกินได้เลย
อะไร
ต้องเอาเบอร์2มาเปลี่ยนให้น้องนี่มันมีเบอร์1 กับเบอร์
ขนมก๋วยเตี๋ยว
present ผมต้อง
3
กินอยู่ไหมเราจะ
เข้าแล้ว
มีเบอร์สอง
ทิ้งละ
อ๋อ
อยู่ในนั้น
นั่น
เนาะ
เดี๋ยวเอามาเพิ่มให้
ตอนนี้อิงฟ้ายังเหลือพรีเซนเตอร์ผมอยู่นะคะ
ใบหญ้าตก ไหลลงมาค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มได้ตลอด
พรีเซนเตอร์ผมรับที่3.5 ล้านนะคะ
อยากได้พรีเซนเตอร์รถอะ
เหลือรถผมเหลืออะไรบ้างร่างกาย
รถอะไรอย่างเงี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้ายังไม่มี
แอร์
แอร์เตารีด
หนูกำลังเก็บตังค์ซื้อ
น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไร
อะไรคะเก็บตังค์ซื้ออะไรคะ
หนูกำลังเก็บตังค์ซื้อ Land Rover อยู่
อ๋อ
โอ้ แมนมาก
มาค่ะมาค่ะ
หนูอยากได้
อยากได้อะไรโอ้
มาค่ะ
ไม่เอาอันนี้ละ
ส่วนใหญ่แบนเห็นแต่ฝรั่ง
เหมือนพี่โดม
Cayenne
ขับ
ก็ชอบร้าน พี่โดมก็ขับร้าน
อ๋อ
มันดูลุยเดี๋ยวมันดูแข็งแรง
ใช่มันใหญ่
ชอบ
เพราะว่าเวลาไปแบบไปแคมปิ้งไปอะไรเงี้ย
แต่หนูแต่เว ลาจอดรถเวลาขับไปนู่นนี่นั่นนะคะ
ได้ปกติ
ปกติหนูว่ามันเข้า
อันนี้ไม่กินเนาะ
แบบ
ไม่ยากมันไม่รุ่นใหม่ๆมันจะ
ไม่ยากนะ
ยังไม่ได้กิน
ทรงแบบเล็กๆไงน่ารัก
ยังไม่ได้แกะใช่ปะ
เออ
ไม่เอาแล้ว Cayenne แบบพอจะไม่เอาแล้ว
เออ ฟิงแดงช่วยกันดันสันสิวค่ะแต่ที
เปลี่ยนเป็นแรงพอตอนนี้
<laughs> จริง
เพราะว่าเวลาน้ำท่วมก็ลุยได้
ครีมใต้ตา รอครีมใต้ตาด้วยค่ะรอครีมใต้ตาก็ยังไม่เข้า
โอ้ย
<laughs> แต่วันนี้24เรามีมาร์คหน้าไงตอนูนี้มาร์คหน้าทองคำ
ถ ก
ขอมาม่าได้ไหม
ใช่ไหม
พรีเซนเตอร์
ฝากด้วยนะคะ
ไปแล้วเนาะ โอเคไปซ้อมแล้วค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้ว
เปลี่ยนไปเลย
ให้พาไปดูบรรยากาศการซ้อมเพลงหนึ่งกันไหม
เขา
เฮ้ยได้เหรอ
รันเพลงอยู่หรือเปล่าคะ
อันเนี้ยเพลงต่อไปจะเป็นเพลงที่ร้องกับชา
แต่ตอนนี้หยุดหรือยังคะ
เนี่ยหยุดแล้วแต่ว่า
เขาหยุดแล้วเราเดินเข้าไปดูได้ปะแป๊บหนึ่งโอเคปะให้อิงฟ้าพาเขาไปดูในห้องสตูนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไป
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
อ่า อ่า
ดูแลอิงฟ้าก่อนอันดับแรก
และวันไหนเธอที่ใจไม่ดี
พี่เอ๋สรุปว่า
อืม
หลอดต้องไปไหมหรือว่าไม่ไปแล้ว ไม่ไป
เอาแก้วน้ำไปแล้วใช่ไหม
ไม่น่ารอดนะ อืม ที่ไปกับพี่จอร์จเหรอ เออหนูว่าไม่น่ารอด
ใช่พี่ก็ว่าไม่น่ารอด
ไม่น่าทัน ตึงตึง อืม
เอาไม่งั้นเนี่ย
ข้างในค่อนข้างเย็นนะฮะ
ใช่ ว้าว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  เนี่ยนะคะพามาดูบรรยากาศนะคะในห้องสอบ อ๋อในนี้ไม่มีสัญญาณ
เป็นห้องแบบเก็บ
สัญญาณมันขิด
สัญญาณมันขีดเหรอ
เพราะว่าเขา
ใช่ในนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณ
อ๋อ
บล็อกไว้
อ๋อเขาบล็อกสัญญาณ
ถ้างั้น เราก็คงต้องออกไป
อ๋อโอเค
โอเค อิงฟ้า bye bye
มาพี่เอก
อืม สวัสดี อ้าวมันมีสอง <laughs> โอเคได้ค่ะ อดเลย สัญญาณ กลับมายัง <laughs> ไม่